สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมพาทุกคนนะครับมาเดินอยู่บริเวณ JumptopiaPlayland นะครับก็คือบ้านลมที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นสวนสนุกนะครับเป็นเครื่องเล่นไจแอนท์นะครับที่ส่งตรงจากสิงคโปร์นะครับในรูปแบบของธีมสุดอลังการนะครับซึ่งก็จะมี จุดที่จะให้เล่นนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ สามารถไปทำกิจกรรมแบบครอบครัวได้นะครับก็จะเป็นบ้านลมนะครับที่เวลาเราขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะกระโดดแบบเด้งแบบจ้ำได้นะครับหรือว่าเด้งดึงๆนั่นแหละนะครับซึ่งก็จะมีสไลเดอร์นะครับเป็นธีมอวกาศแบบน่าตื่นเต้นมากนะครับอันนี้เด็กๆชอบมากเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นแบบเป็นบ้านลม ธีมหลากหลายรูปแบบนะครับอยากจะแนะนำทุกคนกันด้วยนะครับใครที่อยากจะมีกิจกรรมดีๆกับครอบครัวแบบนี้นะครับแนะนำนะครับที่นี่ JumptopiaPlayland นะครับเป็นสวนสนุกเครื่องเล่นไจแอนด์นะครับส่งตรงจากสิงคโปร์เลยนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้นะครับรอบๆงานเนี่ยก็จะมีร้านอาหารอร่อยๆนะครับเล่นเสร็จก็ออกมาหาอะไรกินมีของกินเพียบเลยนะครับเปิดให้บริการนะครับตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มนะครับก็สามารถที่จะไปสนุกกันได้นะครับทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดไปได้เลยนะครับเรื่อยไปถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับก็อยากจะแนะนำทุกคนกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าทุกคนจะต้องชอบนะครับเด็กๆจะต้องชอบนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถพา ทุกคนในครอบครัวนะครับไปสนุกกันได้นะครับในส่วนของบ้านลมที่ใหญ่ที่สุดนะครับในภาคใต้นะครับหรือว่า JumptopiaPlayland นะครับก็เป็นสวนสนุกเครื่องเล่นไจแอนด์นะครับที่ส่งตรงจากสิงคโปร์นะครับผมก็แอบไปเล่นสไลเดอร์ด้วยนะครับก็สนุกมากครับแนะนำนะครับทุกคนแวะมากันได้นะครับพาทุกคนในครอบครัวนะครับมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้กันได้นะครับที่ลานกิจกรรม Outdoor Arena นะครับที่เซ็นทรัลภูเก็ตฝั่งฟลอเรสตานะครับเรื่อยไปถึง 17 ธันวาคมนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันอีกนะครับจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ